โอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Palmon Survival นั่นเองคุณผู้ชมครับอารมณ์เหมือน Palworld เลยนะ เปิดมาถึงก็จะมีในส่วนของตัว monster ต่างๆเนี่ยครับเปิดมาเหมือนโกดักนะครับหรือว่าตัวละครอื่นเพิ่มเติมภายในเกมด้วยนะ บอกเลยว่าไม่เคยเล่นเกมนี้เหมือนกันนะครับจนณตอนนี้นะครับตัวเกมเริ่มเห็นใน feed มากยิ่งขึ้นนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวลองมาเล่นกันดูนะครับนะก็ ภารกิจก็ง่ายๆนะครับให้เราทำการฟาร์มตัวทรัพยากรพวกไม้พวกอะไรแบบนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปช่วยพวก monster ต่างๆนี่ครับฟาร์มไม้ให้ได้ตามที่เขากำหนดนะ20นะครับคือมันฟาร์ม auto นะ เนี่ยเราก็เอาไม้มาใส่แล้วก็จะสร้างพื้นที่นะครับขยายอาณาจักรเปิด map เพิ่มเติมด้วยนะ นี่ ทีนี้อ่ะเดี๋ยวเราทำการ ตัดไม้ก่อนตัดไม้รอไว้ก่อน ตัดไม้รอไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะไปไอจุดต่อไปนะ โอเคแล้วก็มาที่ monster โอเคทีนี้จะทำอะไร นี่ครับมีการจับด้วยวะ ทำการต่อสู้กันนิดหน่อยนะ เพื่อที่เราจะได้จับเขามา เอ้ยโอ้โหแม่งใช่เลย <laughs> คือมันใช่เลยนะมันแค่เปลี่ยนโปเกบอลเป็นไอตัวนี้เฉยๆนะ โอเค เดี๋ยวขยายตรงนี้นะครับขยายพื้นที่แล้วทีนี้นะครับมันมีตัว craft ขึ้นมาแล้วนะครับเฮ้ยเกมดูดีนะแล้วก็ใช้ตัว monster เราเนี่ยครับในการทำพวก การตัดไม้อะไรแบบนี้ด้วยนะ คือเจ๋งดีว่ะ โอเคมีคนช่วยเรานะครับ เปิดพื้นที่ด้านขวาเพิ่มเนาะ โอเคทีนี้นะครับมี monster ตัวใหม่มานะครับเราต้องทำการเข้าไปต่อสู้เหมือนเดิมเนาะ นี่ครับเอา monster เราลงไปนะครับแล้วเราก็ทำการช่วยสู้ เอา monster ลงไป แล้วก็ทำการช่วยสู้นะครับ นี่ เราก็ดูดมาได้ไหมดูดไม่ได้อันนี้คือแบบไม่ให้จับนะ อันนี้คือยังไม่ให้จับ นะเปิดพื้นที่เพิ่มเติมนะครับ อันแบบนี้น่าจับได้นะแบบนี้แบบนี้แบบนี้นี่ เอาแรงงานคนที่2มานะเฮ้ยคือเกมมันดูดีทำไมผมพลาดเกมนี้ไปวะ เกมมันดูดีมากเลยนะ อัปเกรดกันอัปเกรดกัน โอเค แล้วก็ Battle นะครับ โยนไป เจอกันหน่อยโกดัก ไม่ใช่ละแต่มันเหมือนโกดักมากเลยนะแค่มันเป็นสีฟ้า โอเคเรียบร้อยครับผมมา
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัย เปิด 24 ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center
ไม้เต็มแล้วเมื่อกี้เรารู้แล้วนะครับ กดที่ภารกิจนะครับ ภารกิจจะอยู่ด้านซ้ายล่างนะครับ ทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมกดภารกิจด้วยนะครับมันจะได้ไปตัวภารกิจต่อไปได้นั่นเองทุกผู้ชมครับทีนี้นะครับเอาไม้มาใส่อีกเพิ่มเติมนะครับขยายอาณาจักร ค่อยๆนะครับเปิดแมปไปเรื่อยๆนะ น่าจะเป็น Open World แบบใหญ่ๆเลยจริงๆมันซูมเข้ามาที่ตัวละครได้ประมาณนี้ซูมออกได้ประมาณนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยถนัดแบบไหน อยากจะสร้างในตัวนี้เพิ่มเติมได้อีกมันมีอีกไหมเนี่ย <coughs> เดี๋ยวมาตรงนี้กัน ก็ทำอะไรกันนะ อ๋อไม่มีตัวนี้หรือเปล่า เดี๋ยวใจเย็น ไม่มีของกินนะครับ หาจากไหนวะเนี่ย เดี๋ยวของกินหมดใช่ไหม มันเก็บอันนี้ก็ไม่ได้นี่มันไม่มีเบอร์รี่นะครับเดี๋ยวขยายไปด้านหน้านะอาจจะมี ปึ๊บ นี่ไง โอเค เดี๋ยวมีการทำฟาร์มเพิ่มเติมนะครับเพื่อให้อาหาร monster เรา เก็บเลยเหรอเอ้ยหว่านเมล็ด นึกว่าจะเก็บเลย ทำการหว่านเมล็ดนะครับ รับของก่อน โอเคทีนี้นะครับรอนะตรงนี้นะครับรอ หว่านไป ฟึบฟึบหว่านไป หว่านไป หว่านไปรดน้ำครับรดน้ำรดน้ำโอ้โตอย่างรวดเร็วนะครับเก็บแล้วเก็บแล้วนี่ไง ได้ผลผลิตแล้วนะครับ ผลผลิตเอาไปให้ไหนนะก็คือเอาไปให้อาหาร monster อะไรนะ โอเค ไปครับ โอเค เดี๋ยวหว่านเมล็ดเพิ่มเติมก่อนปลูกกัน ปลูกเพิ่มเติมกัน โอเคโอเคโอเครดน้ำ โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บเกี่ยวเนาะ เรามาตัวนี้กัน โอเค นี่ไง monster มันหิวไง มันมีเฮ้ยไม่พอเหรอถ้าสมมติว่า monster มันหิวมากๆนะครับมันจะไม่ทำงานให้เรานะ เพราะฉะนั้นก็บริหารจัดการตัวนี้ดีๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมาคอยปลูกไอ้ตัวเนี้ย เดี๋ยวรอมันเก็บ auto ได้มันจะมีเก็บ auto คิดว่าน่าจะมีนะ เก็บ auto ปลูก auto นะ แต่ในช่วงแรกมันก็ยังไม่มีแหละ โอเคเดี๋ยวเราจะไปด้านขวาเพิ่มเติมครับด้านหน้ายังไปไม่ได้นะไม่ให้ไปด้วยนะ โอเคเดี๋ยวปลูกกัน โหฟาร์มใหญ่ขึ้น โอเคฟาร์มใหญ่ขึ้นนะครับเดี๋ยวเราจะจับไอตัว monster ด้านหน้าเพิ่มเติมครับนะเดี๋ยวรดน้ำก่อน รดน้ำก่อน บริหารเยอะนะเนี่ย monster หิวแล้วหรือเปล่าวะหายไปไหนหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเอาอาหารไปวางไว้ก่อน มันทำงานเร็วมาก โอเคทำงานแบบรวดเร็วทันใจนะเดี๋ยวจะไปจับมาอีกตัวหนึ่งนะครับน่าจะเป็น monster ไว้ทำฟาร์มนะ ตัวนี้จ้ามาครับผมกุ๊กไก่เหรอ ไปสองเลยไปสองเลย มันมาสองตัวไง ปาไป สู้หน่อยช่วยหน่อย ใช้เลเซอร์ช่วยนะครับ จับได้ไหมเนี่ย ได้มาหนึ่งนะครับ ตอนแรกคิดว่าจะได้สองตัว โอเค ด้านหน้าเปิดเพิ่มเติมได้นะ unlock แล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมันจะมีเวลากลางวันกลางคืนด้วยเหรอ อ่ะ เก็บนะครับเต็มละ อันนี้ก็เก็บก่อน มันเป็นเวลากลางคืนแล้วทำงานคนเดียวเราไปนอนได้ไหมเนี่ย ไอตัว monster ที่เราได้มาครับมันสามารถทำการอัปเกรดได้นะ เนี่ย ถ้าเรามีของในเกมนะครับเราทำการอัปเกรดมันขึ้นไปได้ เวลาที่ไปสู้กับ monster ใหม่ๆมันจะได้แบบแข็งแกร่งขึ้นไง เดี๋ยวหว่านเมล็ดเราแบบไม่ต้องนอนนะคือเราเป็นคนถึก เรา <laughs> เป็นคนถึกอะไรประมาณนั้น โอเค เฮ้ยน่าสนใจมากเลยนะเกมเนี้ย นี่ครับ มีเดี๋ยวมีไก่มีไข่มีอะไรแบบนี้นะทำการสู้นิดนึงนะ monster จะมาสู้ได้หรือเปล่ากำลังหลับอยู่หรือเปล่าเอ่ย หลับอยู่หรือเปล่าเอ่ยมาช่วยหน่อยก่อนจะนอนนะ เราช่วยจัดการในตัวลูกสมุนกระจอกบริเวณด้านขวานะ นี่แน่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  ทำอะไรไม่ได้นะเลเซอร์ได้อย่างเดียว เลเซอร์ช่วยนิดหน่อย ถ้าเราอัปเกรดไอตัว monster เรามาดีๆครับมันน่าจะชิลกว่านี้นะอันนี้เราไม่ได้อัพอะไรมากมายเนี่ยครับนะ โอเค เรียบร้อยไหม นี่เรียบร้อยมาอยู่ในกระป๋องค่านะครับ เฮ้ยเพนกวินว่ะ โอเค อ่ะ มันเป็นตอนกลางวันได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวทีนี้นะครับเราเดินมาด้านหน้าหน่อยนะเดี๋ยวเขาจะมีอะไรให้เราทำนะครับคือตอนนี้ monster มันหลับหมดเลย มันเป็นช่วงเวลากลางคืนช่วงเวลาพักผ่อนนะ นี่ เราต้องสร้างเตียงให้เหล่า monster ในการพักผ่อนนะครับเพื่อเพิ่ม energy นะเฮ้ยมีมังกรมาบุกว่ะ มีมังกรมาบุกว่ะ ใจเย็นลูกพี่ มีผู้ใดมาบุกแล้วจะสู้ได้หรือหมายถึงผมมันจะสู้ได้หรือ เฮ้ยน่าจะชิวๆนะเหมือนมาโจมตีฟาร์มอะไรประมาณนั้นละมั้ง ถือว่าเป็นเกมที่สนุกเล่นได้เพลินๆเลยนั่นเองคุณผู้ชมครับใครอยากจะเล่นเหมือน Palworld ในมือถือนะครับแล้วก็เล่นง่ายนะตัวเกมจริงมันเป็นเหมือนเซิร์ฟเวอร์ผสม Idle อะไรประมาณนี้นะเอาเป็นว่าใครสนใจลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ